กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติมาพูดคุยสัมภาษณ์ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ท่านนฤชาโฆษาศิวิไลในประเด็นสำคัญนะคะ ว่าท่านมีการขับเคลื่อนสนองนโยบายของรัฐบาลในด้านใดบ้างนะคะ วันนี้ต้อนรับท่านอธิบดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเปิ้ลครับ
ท่านคะอยากจะเรียนถามท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในการขับเคลื่อนสนองนโยบายรัฐบาล เห็นบอกว่ามีการวางแผนถึง ห้า แอล ด้วยกัน เรียกว่า ห้า ด้าน แต่ว่าครอบคลุมดูแลชุมชนทุกมิติเลยทีเดียวค่ะ มีอะไรบ้างคะท่านคะ
ในทุกๆปีนะครับก็จะมีนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล หรือนโยบายเร่งด่วนของกระทรวง ในปีนี้นะครับ ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตร ในส่วนของนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ภายใต้การนำของท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ปีนี้สรุปแล้วมี ห้า ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือการตรวจสอบการจัดระเบียบสังคม การแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับ ในภารกิจของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเองนั้นเนี่ย ในเรื่องของการจัดระเบียบสังคม เรามีภารกิจหลักของเราก็คือเรื่องของการจัดทำชุมชนในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีความเรียบร้อย โดยเฉพาะภารกิจสำคัญในเรื่องของความสะอาดบนท้องถนนในชุมชนต่างๆ นี่คือเรื่องของการจัดระเบียบสังคมในชุมชนของเรา ส่วนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นั้น เราก็เน้นในเรื่องของผู้ที่จะมาบริหารร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับท้องถิ่นของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จะมาเป็นคู่สัญญากับท้องถิ่นของเรานั้นเนี่ยก็ต้องไม่มีอิทธิพลเหนือกันและกันนะครับ แล้วก็ต้องไม่ไปข่มเหงรังแกคนในชุมชนของเรา ทีนี้ในส่วนนโยบายสำคัญข้อที่สอง ก็คือเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเรานะครับ วันนี้เราได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์คัดกรอง ไม่ว่าจะเป็นคัดกรองกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะเรามุ่งเน้นไปที่เด็กนักเรียนของเรานะครับ ศูนย์เด็กเล็กในสถานศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราจะไม่ให้บุคคลสีขาวของเราเหล่านี้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วเราก็ให้องค์ความรู้ให้ความเข้าใจกับเด็กของเราตั้งแต่วัยแรกๆ แล้วก็ประถมมัธยมตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราป้องกันในสถานศึกษาของเรา ส่วนในเรื่องที่สามนั้นเนี่ย เราเน้นไปเรื่องของการสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนของเรา โดยเฉพาะเราเน้นเริ่มจากอาชีพที่เขามีอยู่ในพื้นที่นั่นแหละครับ ไปส่งเสริมให้เขามีพื้นที่ในการจำหน่าย อีกส่วนหนึ่งที่เราสร้างรายได้เพิ่มที่เราภาคภูมิใจก็คือในภารกิจของเรามี กิจกรรมหนึ่งครับก็คือกิจกรรมการกำจัดขยะที่เรากำจัดขยะเพื่อความสะอาดของชุมชนด้วยส่วนหนึ่งเราก็ได้จากการกำจัดขยะนั่นแหละครับเราคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเราก็เกิดเป็นรายได้ให้กับชุมชนของเราวันนี้เราทำเกือบครบทุกแห่งแล้วนะครับก็ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครบถ้วนแล้วในเรื่องของนโยบายที่สี่ก็คือเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน เราก็มีหลักให้พี่น้องอยู่ สองสาม ประการครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของพี่น้องต้องรักษาความสะอาดให้ได้มากที่สุดทุกท่านที่มาเยี่ยมชมชุมชนของเราแล้วเมื่อเห็นความสะอาดท่านก็จะได้เห็นภาพต่อไปคือความสวยงามผนวกกับพี่น้องมีอาชีพเสริมในพื้นที่ตรงนั้นแค่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนของพี่น้องในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วตรงนี้เราก็พยายามทั้งในส่วนของการให้แนวความคิดที่จะต้องไปพัฒนาต่อยอดจากทุนที่พี่น้องมีอยู่และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ไปช่วยเสริมจัดเป็นเงินอุดหนุนให้กับพี่น้องที่ต้องการจะจัดภูมิทัศน์ใหม่ให้เหมาะสมกับภารกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวของพี่น้องในแต่ละพื้นที่ตรงนี้ก็ทำให้วันนี้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวันนี้จะร่วมกิจกรรมในหนึ่งอำเภอหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ไปแล้วใน ประการสุดท้ายนโยบายข้อที่ห้านั้นเนี่ยเป็นเรื่องของน้ำสะอาดบริการประชาชนวันนี้พี่น้องเราในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้า แห่งนั้นเนี่ยเรามีระบบประปาหมู่บ้านทั่วประเทศของเราเนี่ยพี่น้องทุกหมู่บ้านได้มีน้ำใช้กันหมดแล้วแต่วันนี้เรายกเราอัปเกรดว่าท้องถิ่นของเราจะต้องมีน้ำสะอาดที่พี่น้องสามารถจะดื่มได้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนพี่น้องจะได้ดื่มน้ำในราคาที่ถูกลง เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ทุกจังหวัดสรรหาในส่วนของน้ำประปาที่เป็นตัวแทนของจังหวัดเนี่ยครับเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยขอให้ในนามจังหวัดดื่มได้หนึ่งแห่งที่ผ่านมาก็วันนี้เราได้มาเกินเป้าเราได้มาร้อยกว่าแห่ง
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็น ทั้งห้านโยบายที่ พยายามขับเคลื่อนพยายามที่จะทำให้บรรลุเป้าหมาย
ท่านคะในช่วงท้ายนะคะอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมกับการทำงานกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะเชิญค่ะ
ขอฝากพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือชุมชนในเมืองนะครับ ในการทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ท่านสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านอยู่ในทุกพื้นที่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการในการตรวจสอบในเรื่องของการให้ข้อเสนอแนะหรือแม้กระทั่งท่านมีส่วนร่วมในการไปจัดทำแผนในการพัฒนาท้องถิ่นของท่านทั้งหมดทั้งปวงนี้นั้นถ้าพี่น้องเข้าไปมีส่วนร่วมผมเชื่อมั่นว่าท้องถิ่นของพี่น้องจะมีความเข้มแข็ง ท้องถิ่นของพี่น้องจะสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุด ก็ฝากพี่น้องนะครับ ให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่พี่น้องได้อาศัยอยู่ตรงนั้นนะครับ ขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมคะประเทศไทยของเราจะขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีก็ด้วยพลังของพี่น้องประชาชน ชุมชนจะไปได้ดีก็ด้วยพลังของพี่น้องประชาชน วันนี้เราได้รับเกียรติพูดคุยกับอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ท่านนฤชาโฆษาศิวิไลท่านขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมค่ะทำงานร่วมกับชุมชน และที่สำคัญนะคะเป็นกระบอกเสียง สะท้อนความต้องการของชุมชน เพื่อที่จะสร้างชุมชนและประเทศไทยให้เป็นเมืองที่มีความยั่งยืนค่ะและวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีนฤชาโฆษาศิวิไลนะคะ อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มาร่วมสนทนากับรายการของเรานะคะ ขอบพระคุณท่านค่ะ